ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้เข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็น เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้เตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ด้านหลังจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัดนะครับ เป็นตัวตู้แอร์เนาะ ตัวนี้ลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าสามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกค้าเกรด A หรือว่า A Plus นะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยเนาะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายดูรอบๆให้ก่อนนะครับ ลูกค้าใหม่ก็สามารถออกได้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นอุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับ มีผานสองตัว สวยๆเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า สี่ สาม ครับ ไตเติ้ลครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์แปด นะครับ โอเคครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องของไตเติ้ลรถไถซิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ